สองนีฟายบทที่เจ็ด อิสยาห์พูดประหนึ่งพระเมสสิยา พระเมสสิยาจะตรัสด้วยลิ้นของผู้มีการศึกษา พระองค์จะทรงหันพระปฤษฎางค์ให้แก่ผู้โบยตี พระองค์จะไม่ทรงถูกลบหลู่ เปรียบเทียบอิสยาห์ห้าสิบ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงห้าร้อยสี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาลแท้จริงแล้วเพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ เราหย่าจากเจ้า หรือเราปฏิเสธเจ้าตลอดกาลหรือ เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ หนังสือหย่าของแม่เจ้าอยู่ที่ไหน เรายกเจ้าให้แก่ใคร หรือเราขายเจ้าให้เจ้าหนี้คนใดของเราหรือ แท้จริงแล้ว เราขายเจ้าให้ผู้ใดเล่า ดูเถิดเพราะความชั่วช้าสามานของเจ้า เจ้าจึงขายตนเองและเพราะการล่วงละเมิดของเจ้า เจ้าจึงต้องหย่าจากแม่เจ้า ดังนั้นเมื่อเรามาไม่มีใครอยู่ เมื่อเราเรียก แท้จริงแล้วไม่มีใครตอบ โอ้เชื้อสายแห่งอิสราเอล มือเราสั้นจนไม่สามารถไถ่ได้ หรือเราไม่มีพลังความสามารถที่จะปลดปล่อยหรือ ดูเถิด โดยการติเตียนของเรา เราทำให้ทะเลแห้งเราทำให้แม่น้ำทั้งหลายของพวกเขาเป็นแดนทุรกันดาร และสัตว์น้ำของพวกเขาส่งกลิ่นเพราะน้ำแห้ง และมันตายเพราะขาดน้ำ เราห่อหุ้มฟ้าสวรรค์ด้วยความมืด และเราทำผ้ากระสอบเป็นเครื่องนุ่งห่มของพวกเขา พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าประทานลิ้นของผู้มีการศึกษาให้เรา เพื่อเราจะรู้ว่าจะพูดคำอย่างไรในวาระที่เหมาะสมกับท่านโอ้เชื้อสายแห่งอิสราเอล เมื่อท่านเหน็ดเหนื่อย พระองค์ทรงปลุกเช้าแล้วเช้าเล่า พระองค์ทรงทำให้หูข้าพเจ้าไว เพื่อจะได้ยินอย่างผู้รู้ พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดหูของเรา และเราไม่ได้ขัดขืน ทั้งไม่ได้หันออกไป เราหันหลังให้แก่ผู้โบยตี และหันแก้มของเราให้คนที่ดึงเคราเราออก เราหาได้ซ่อนหน้าจากความอายและการถ่มน้ำลายรดไม่ เพราะพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าจะทรงช่วยเรา ฉะนั้นเราจะไม่ถูกลบหลู่ ฉะนั้นเราจึงตีสีหน้าของเราอย่างหินเหล็กไฟ และเรารู้ว่าเราจะไม่อาย และพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ และพระองค์ทรงรับรองเราว่าชอบธรรม ใครเล่าจะได้โต้แย้งกับเรา ให้เราทั้งหลายยืนด้วยกัน ใครเล่าเป็นปฏิปักษ์ของเรา ให้เขามาใกล้เรา และเราจะโบยตีเขาด้วยกำลังแห่งปากของเรา เพราะพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าจะทรงช่วยเรา และพวกเขาทั้งหมดที่จะกล่าวโทษเรา ดูเถิด พวกเขาทั้งหมดจะแก่เฒ่าเหมือนอาภรณ์ และแมลงกินผ้าจะกินมันสิ้น ใครเล่าในบรรดาพวกท่านที่เกรงกลัวพระเจ้า ที่เชื่อฟังเสียงผู้รับใช้ของพระองค์ ที่เดินอยู่ในความมืดและไม่มีความสว่าง ดูเถิดเจ้าทั้งหมดที่ก่อไฟ ที่ล้อมรอบตัวเจ้าด้วยประกายไฟ ที่เดินอยู่ในความสว่างของไฟเจ้า และในประกายไฟซึ่งเจ้าก่อไว้ สิ่งนี้เจ้าจะมีโดยมือเรา เจ้าจะลงนอนด้วยโทมนัส